เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาผม เกลนเดียสคุงนะ <laughs> เอาละสวัสดีนะครับผมก็จะมารีวิวคลาสเคียวหรือ Demon นั่นเองนะครับผม ภาษาไทยแปลว่าอะไรวะอสูรโอเคแปลตรงนะครับ อืม มาก็เป็นคลาสที่ผมชอบแล้วก็ใช้ในการลง ดันทำนู่นนี่บ่อยๆนะครับผมเพราะว่ามันสะดวกสบายเออมันกล้ามปูดดีนะครับ เอาล่ะเรามาเริ่มที่การโจมตีกันเลยดีกว่านะครับผม หนึ่งสองสามสี่ โอเคโจมตีมันจะเป็นประมาณ เฮ้ยลิ้นพัน ประมาณ หกเจ็ด ครั้งนะครับผมแล้วก็จะวนมาเหมือนเดิมเป็นการโจมตีที่ค่อนข้างไวนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับผมต่อไปมาดูที่ skill E นะครับผม คลาส Demon สามารถเปลี่ยนสายได้นะครับใส่แมวแป๊บเก็บเงิน มันดูรก คลาส Demon สามารถเปลี่ยนสายเป็นตีเดี่ยวกับตีหมู่ได้นะครับผมถ้าเรากด E นะครับ เห็นไหมจะมีลูกน้ำวนรอบตัวเรานะครับผมสามลูกแล้วมันก็จะขึ้นมาตรงนี้นะครับเพื่อแจ้งเตือนบอกเราว่า เรานั้น ได้เป็นโหมด อ่ายังไงตีหมู่แล้วนะครับผม ใช่เอาว่าเปลี่ยนนะครับแล้วก็การโจมตีปกติก็จะไกลขึ้นด้วยนะครับแต่มันจะเบา damage ลงนะครับผมประมาณนั้น อ่าโอเคไปมาดูที่ skill R นะครับผม แวบ skill R จะเป็นการปาเคียวไปปาดศัตรูแบบต่อเนื่องประมาณ สามถึงสี่ ครั้งนะครับผม แต่นี้มอนมันขี้กากผมเลย one hit ได้นะครับ อยากรีวิวโลกแรกอะ ภาพมันก็ไม่ค่อยชัดนะมันแบ่งไปให้ ซี พี ยู เอ้ยไม่ใช่มันแบ่งมันตีกันเองเออผมปรับเอฟเฟกต์ลงมัน เผื่อภาพมันจะชัดขึ้นมั่งสัก ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณนี้นะครับผมจะโยนเคียวที่เราถือแล้วไปปั่นศัตรูจึ้งจึ้งจึ้งศัตรูก็จะตายแหละ ต่อไปมาดูที่ skill F นะครับผม มาร์ต้ม skill F ก็จะทำการวาดวงเวทตรงพื้นนะครับหลังจากนั้นก็เอาเคียวต่อลงไปแล้วก็สร้างความเสียหายใส่ศัตรูนะครับผมแล้วก็ทำให้ติด stack ด้วยนะครับ stack ดูดเลือดนะครับผมมันจะเป็นสายยาวยืดลงมาอย่างนี้นะครับ <laughs> แม่งเอ้ย one hit ตายเลยนะ เคียวขี้กากก็ไม่ได้มีไม่ได้พกมาด้วย นะครับผม แล้วก็ subclass นี้นะครับความสามารถของมันก็คือดูดเลือดนะครับผมโจม อ่าเหมือน skill F ตีติดสถานะแล้วเวลาโจมตีจะดูดเลือดนะครับผม skill R ก็ดูดเลือดนะครับ แต่มัน มันมันจะดูดเลือดหลังจากที่ skill F มันติดสถานะแล้วประมาณนั้นนะครับผม พูดง่ายๆคือ skill F เป็น skill ที่สามารถทำให้ดูดเลือดได้นะครับแล้วก็ skill พอหลังจากติด stack ของ skill F นะครับผม skill หนึ่งการโจมตีธรรมดาก็จะกลายเป็นดูดเลือดนะครับผม ใช่แล้วอะ เปลี่ยนโหมดนะ โอเค มาดูที่โหมดระยะตีไกลแล้วก็ skill มันก็จะเปลี่ยนไปเหมือนกันนะครับผม skill R ที่มันโจมตีแบบครั้งเดียวปั่นๆก็จะเป็นการเด้งแทนนะครับ มันจะเด้งใส่มอนไปเรื่อยๆนะครับจำนวนหลายตัวอยู่นะ ถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็นห้าตัวได้นะครับผม ที่ผมเอาไปเล่นมาในหอคอยแล้วจำได้นะครับ เดี๋ยวรวมมอนก่อน ปาบปาบเห็นไหมเด้งดึงๆเลยนะครับ <laughs> ฮ่า ต่อไปมาดูที่ skill F นะครับผมจะเปลี่ยนไปนะครับ จะเป็น skill โจมตี เอ โอ อี วงกว้างนะครับผม จากการโจมตีแบบตอกเคียวโจมตีเวทเสตูนะครับ ปั๊มนี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม แล้วก็เหมือนเดิมครับ จะติด stack ดูดเลือดนะครับผม <laughs> ใช่ จะทำให้ติด stack ดูดเลือดด้วยนะครับ เป็นจำนวนหลายตัวยิ่งมีเยอะๆนี่ก็ดีนะแต่มันก็ไม่ได้ดูดเลือดแรงเพราะว่า damage มันเบานะครับผม ฟิงฟองเฟงฟงชิงซงซิง มานี้นะครับผม ต่อไปเรามาดูที่ ulti กันเลยดีกว่านะครับผม ulti จะทำการเป็นร่างสถิตของปีศาจนะครับผม เป็นเวลา ยี่สิบ วินาทีนะครับ แล้วก็จะได้ buff ดูดเลือดแล้วก็ buff อะไรอย่างหนึ่งไม่รู้นะลืม เดี๋ยวเราเปิดแล้วบ่นให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับผม ว่าแล้วก็ skill ทุกอย่างก็จะกลายเป็นสีฟ้านะครับผม มีลูกไฟวิญญาณนะครับผม บินรอบตัวเรา แล้วก็เวลามอนเข้ามาในวงจะสร้างความเสียหายให้ด้วยนะครับ ใช่ โคตรเฟี้ยว แมวตรง ความเสียหายนั้นจะมาจากลูกไฟที่ซูพิเรียคอออกมานะครับ และเสกออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมกับ คลาส Demon นะครับ ถือว่าเท่นะ อืม สำหรับผมผมก็ถือว่าเท่เลย แมป เดี๋ยวรอติดีไว้อีกรอบหนึ่งทันไม่น่าทัน ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ คลาส Demon นะครับ เป็นคลาสที่ใช้ง่ายนะครับผม ใช่ ใช้ง่ายมาก เอาละครับ ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับ คลาส Demon ในวันนี้นะครับ ก็ถ้าถามว่าทำไมชุดเกราะของผมมันเป็นสีอย่างนี้ เคียวผมเป็นสีอย่างนี้ ก็ อาวุธ tier zero นะครับผม เดี๋ยวก็ ทำคลิปอธิบายไปแล้วแหละ อืม ใช่ ทำคลิปอธิบายไปแล้วก็ไปหาดูเอาได้นะครับผมสำหรับคนที่อยากได้นะครับ หรืออยากได้ข้อมูลต่างๆนะครับ เอาล่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ฉันผู้นี้แล้วก็น้องแมวตัวนี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่นะครับผม บ๊ายบาย